รัฐบาลพร้อมรับมือแผนเผชิญเหตุเตรียมรับมือน้ำฝนปี 2566 แล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ประเทศไทยจะเผชิญกับฝนตกหนักในช่วงวันที่ 28-31 กรกฎาคม 2566 และมีผลกระทบจากน้ำท่วมสูงได้ถึงวันที่ 2 สิงหาคม จากมรสุมที่พาดผ่านประเทศเพื่อนบ้านและจะเข้าสู่ประเทศไทยตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ได้จับตาเฝ้าระวังน้ำท่วมและน้ำป่ากอนช.ได้ติดตามสภาพอากาศพบว่าร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านประเทศไทยทำให้ฝนตกหนักมากขึ้นในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกและได้พบพื้นที่เฝ้าระวังเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและพื้นที่ชุมชนที่เคยเกิดน้ำท่วมขังไม่สามารถระบายน้ำได้ทันในช่วงวันที่ 28 กรกฎาคมถึง 2 สิงหาคมดังต่อไปนี้ ภาคเหนือจังหวัดตากและจังหวัดอุทัยธานีภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดชัยภูมิหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีภาคตะวันออกจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ภาคใต้จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างไรก็ตามขอให้ติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ